คิดว่าแบบบางที่เขาอาจจะให้น้อยแต่เขามีค่าคอมอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่บางที่ก็แบบ ได้น้อยด้วยไม่มีด้วย
มันชิดซ้ายเหี้ยตอนนี้เนี่ย เฮ้ย
ช่วยกูด้วย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ แป๊บนึงนะครับใจเย็นนะพี่แป๊บนึงเดี๋ยวช่วยพี่แป๊บนึงใจเย็น ตอนนี้ขยับอะไรได้มั่งในตัว ขยับอะไรได้มั่งค่อยๆขยับพี่ ปลด safety ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
safety อยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตอนนี้ขาอยู่ตรงนี้เฉยๆอย่าดิ้นนะอย่าดิ้นอย่าดิ้นขานะ ค่ะเดี๋ยวปลด safety พี่เขาก่อน ใจเย็นนะพี่ปลด safety ได้ไหม
ปลดไม่ได้ครับ
เดี๋ยว safety อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมปลดให้
ปลดอยู่ด้านขวาครับ
ฝั่งขวาของพี่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ โอเคค่อยๆขยับนะ เดี๋ยวค่อยๆขยับนะพี่ ค่อยๆขยับนะ เดี๋ยว แจ้งตำรวจแจ้งอะไรให้หน่อย ออกมาทางนี้ได้ไหม พี่มุดช่องนี้ได้ไหม ส่วนนี้พี่ขยับตัวไหนได้บ้าง เดี๋ยวขยับขยับเลย ค่อยๆอย่าขยับแรง ค่อยๆขยับ ออกตรงไหนได้ตรงนี้ออกได้นี่ ออกเลย ออกได้ไหมออกได้ไหม ออกได้แล้ว
มาช่วยพี่ก้อนที่ป่ามา ไปนู่นไปนู่น มาข้างนี้เร็วมาเร็ว ช่วยพี่ก้อนหน่อยเร็วมา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามเฮ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรสเปรย์เฉย
สเปรย์
เอาพี่ทีเร็วมาเร็วมาสเปรย์เอาเลย เอาเลย